คือเรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อผมเข้าไปดูในโฟลเดอร์ที่เก็บ ดี วี โอ ที่ผมตัดต่อเสร็จแล้ว แล้วผมเจอคลิปเนี้ย ซึ่งเนื้อหาในคลิปมันมีแค่เนี้ย ว้าย ซึ่งผมจำได้ว่าตอนนั้นผมเล่นเอ่อ mod ปรสิต อยู่ ซึ่งผมก็เลยคิดว่าทำไมตอนนี้เราไม่ลองเล่นดูวะ และนั่นคือจุดเริ่มต้น ไอ้ยี่ค้าง ติดอะไรเนี่ย โอ้โหแล้วเกิดอะไรที่ที่เหี้ยมั่ง แล้ว The fuck โอเค ตอนนี้อยู่ใน mod pack Cursed Walking แปลว่าเพิ่ม mod policy เข้าไป งั้นแปลว่าความสิบหายจะบวกสิบ ซึ่งตอนนี้ก็สิบหาย หาย ตอนนี้ก็สิบหายแล้ว ทำไมไม้มันตัดนานจังวะ โอ้ เอาเหี้ยทะลุบล็อกเลย Yes sir เหี้ย เหี้ยแล้ว บักแหละ เด็กเตือนมันบักแหละ โอ้โหแล้วทำไมไม่มีอะไรแบบนี้ด้วยวะ กูกูแหลกโหลดพี โอ้โหทีเดียวพัง โอ้มาไม่พีซี อุ้ยเหี้ย ตกใจหมดอยู่ดีวิ่งมาไอ้เชี่ย อันนี้ นั่นเมื่อกี้คือเหี้ยแล้ว ค่ำคืน ค่ำคืนแสงโกลาหลกำลังเข้ามา ระยะนี้กูล่วงไปไงกูตาย โอ้นั่นเหี้ยอะไรวะนะโคตรสวยเลยเหี้ย เสียดายอยู่ในมอดปรสิต แล้วมันมีมีใส่นี้ด้วย มองจากที่ศูนย์คือศูนย์เหี้ยเลยสูง คือรอบๆไม่มีหมู่บ้าน เรามีกองเหล็กอยู่นี่ แล้ววันนั้นโดยกองเหล็ก เออกูควรจะไปอยู่บนนั้นแต่เออช่างมันเถอะ เอฟ เค ก็ เอาเป็นว่า จะไม่ใคร เห็นกู เป็นการเข้าน้ำที่เจ็บปวดที่สุด โอ้โหเฮียแล้วหมอกลงอีกเหรอ คือซอมบี้มันมดนี้มันจะไม่เป็นการไหม้นะ ไฟมันไม่ติด โอ้โห มันอยู่นั่น แล้วดูมึงว่าว่ามันจะเห็นกู กูอยู่ระยะนี้มันยังจะเห็นอีกเหรอ เอาเฮ้ยหาย เอาตัวนึงอยู่นั่น เอา อืมเฮียเอ้ย มันรีสปอร์ต่อหน้าต่อตาเลยเฮีย เอาแล้วอีกภูมิโทรมาเลยตัวนี้ ไอ้ภูมิว่าไง
โทรศัพท์อ่าในโทรศัพท์มันเล่นกับในคอมได้ไหมวะ
ไม่รู้แต่กูทำคลิปอยู่ไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
เออ
แล้วคลิปเสียปะ
อะไรไม่ไม่ไม่เสีย
อ่ามึงสนใจแบบทำคลิปอ่าเล่น Minecraft ปะ
สนใจ แป๊บนึงสนสนสนใจแต่ แต่กูเล่นมอซอมบี้อยู่
อ๋อ
โอ้โหแล้วมึงมาเกิดอะไรบน บนควายสองร้อยไว้เหี้ย ซอมบี้มาเกิด
ไอ้ฮะ ใจเล่น Minecraft กับกูมาก
สน
มึงมี Xbox ในมือถือปะ
เออกูสนใจแต่กูทำคลิปในคอมก็อยู่
โอเคตอนนี้คลิปมึงเสียยัง
อย่ามึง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 อยากจะเล่นกับกูขนาดนั้นเลย
ใช่
เออได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูพักเดี๋ยวกูพัก
อ่า ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่เดี๋ยวกู
มึงต้องตัดต่อ
ไม่ไม่เดี๋ยวกูพักคลิปไว้ก็ได้เดี๋ยวกูพักคลิปไว้เพราะคลิปส่วนใหญ่กูอัดหกชั่วหกชั่วโมง
เอาจริงดิ
จริง
เอาจริงนี่ยอมเสียคลิปเพื่อเล่นกับกูเลยเหรอเพื่อน
เอ้าแล้วมึงอุตส่าห์ชวนมาขนาดนี้ละ
ได้ ในโทรศัพท์จริงเหรอ
เออใช่มีในโทรศัพท์ เออแต่ของมึงเวอร์ชันเท่าไหร่อ่ะ
จุดสองจุด เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูก่อนแป๊บนึงกูลงมอดมาครับภาษาไทย
อ๋อ ของกูน่าจะต้องไป ของกูน่าจะต้องไปอัปเกรดก่อนถึงจะเล่นกับมึงได้ เพราะของกูมันมันเวอร์ชันเก่า
อ๋อ กูโหลดมาตั้งแต่อ่าขึ้นมหนึ่ง
ขึ้นขึ้นมหนึ่งอ๋อ
นะครับนะครับหนึ่งจุดสองหนึ่งจุดหกเท่าไหร่ไม่รู้
เออ หนึ่งจุดสองหนึ่งอะไรหนึ่งจุดสองหนึ่งจุด
หกเท่าไหร่ไม่รู้
ของกูแป๊บหนึ่ง กูหนีมาสูงขนาดนี้ซอมบี้มันก็ยังตามกูมาได้อีก
มึงผู้จัดการเท่าไหร่นะ
เอ่อร้อยแปดสิบของกูหนึ่งจุด สองจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่สี่
โอ้อ่ะ ของกูเนี่ยอ่าหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหก
หนึ่งจุดหก สี่สี่กับ
สอง
สี่สี่กับจุดหกอันนี้อันไหนมันไกลกว่าวะ
ของกูของมึงโหลดตั้งแต่ตอนไหน
ของกูเอ่อช่วงช่วงปิดเทอมมหนึ่ง ตอนนั้นกูเล่นกับเพื่อน
อ๋อก็ของ ของมึงน่าจะเยอะกว่าไม่ใช่ของกูเยอะกว่า
ของมึงเยอะกว่าโอเคเดี๋ยวกูต้องไปอัพ
ไม่ได้ว่า
กูกูต้องไปอัพแต่กูขอตั้งค่าเอา mod อะไรออกให้หมดก่อน
ทำไมอะ ลงว่าเจนนี่ไหมเพื่อน
จะลงหนำเหี้ยอะไร
มันมันมีประโยชน์มาก
สำหรับมึงอะมีแต่แต่กูไม่รู้จะลงมาทำเหี้ยอะไร โอเคทุกคนกลับกลับมาแล้วเล่นกับเพื่อนไม่ได้
พูดเลย
เล่นกับเพื่อนไม่ได้แต่ตอนนี้ก็คุยกับเพื่อน
แอปโทรศัพท์
ฮะอะไร
โทรศัพท์คุณ
เออ
คุณกำลัง
ไม่ไม่แปลก
ทำอะไรอยู่ทำไม
อะไรนะ
นั่นน่ะเสียง นั่นน่ะเสียงอะไรแปลก
เสียงเสียงตอนนี้ไมค์มันก็แปลกเหมือนกันนะเหี้ยมัน เสียงมึงอยู่ดีๆก็หายไป
ๆไม่ไม่นะ
เสียงมึงแบบอยู่ดีก็หายไปอะ
ซื้อคอมกี่หมื่นวะถึงจะเล่น Minecraft เล่นแบบ Roblox ได้ปะ
มันไม่ถึงหมื่นนะแค่ มันมันกูเห็นคลิปมาคนคนแค่ซื้อคอมมาสามพันบาทไอ้เหี้ยก็เล่นได้แล้ว
นี่เหรอ
เออใช่
แล้วคุณซื้อคอมเครื่องนั้นไปกี่บาท
เออสองหมื่น สองหมื่นแต่ตอนนี้เน่าใกล้ตายละ
สองหมื่น
ตอนนี้เน่าใกล้ตายแล้ว
ผมกำลังเก็บตังค์สามหมื่นเดียว
เออสามหมื่น
ไม่ใช่สามหมื่น
ตอนนี้คอมกูเน่าใกล้ตายแล้ว
อ่าเก็บ เออ
ตอนนี้ตอนคืน
ถ้าซื้อได้ นะครับของคุณดีกว่า
ไอ้ภูมิ
คุณดูดิผมตั้งค่าให้เหมือนคอมเลยไหม
ไอ้
เหมือนคอมปะ
ไอ้ภูมิ กูไม่เห็นไอ้เหี้ยมัน
อะไร
มันหมุนแชร์แชร์หน้าจอแค่ครึ่งเดียว คือกู
ไม่ได้แชร์หน้าจอเกม
เล่นเล่น
เกมโง่ไงเกมโง่ ไม่ใช่เกมโง่ Messenger โง่
Messenger โง่
เอสโง่
ไอ้ภูมิคือกูโหลด
Messenger
คือที่กูกันเล่นอยู่ตอนนี้คือ mod pack ซอมบี้ แล้วคือซอมบี้เกิดเยอะชิบหาย
อ่ะ
แล้วทีนี้กูลง mod ปรสิตมาเพิ่มอ่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ปรสิตพอมาเจอซอมบี้เยอะๆใช่ไหมมันก็จะแบบแพร่พันธุ์เร็วขึ้นอะ
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้กูเห็นควันขึ้นทั้งนั้นที่ไม่มีอะไรอยู่ตอน
ถ้าถ้าถ้า
โอ้โหไอ้ภูมิ ไอ้ภูมิเป็นดงเลย
อะไร
เป็นดงเลยเฮียมันซอมบี้ปรสิตมันเป็นดงเลย
อะไร อ๋อจริงเหรอเล่นมันปรสิตเหรอ
เออเฮีย เออใช่ไอ้เฮียมันเป็นดงเลย
อยากเล่นมอดด้วยอ่ะ
อย่าอย่าอย่าเล่นด้วย
ตอนนี้โทรศัพท์ผมลงเอฟอะไรก็ไม่ได้อ่ะโทรศัพท์
มึงมึงมึง
โทรศัพท์ผมไม่ได้ละ
มึงมึงมึงค่อยดู
รับไม่ได้ขนาดนั้น
มึงค่อยดูพรุ่งนี้แล้วกันไอ้ไอ้คลิปที่กูอัดเนี่ยมึงค่อยดูพรุ่งนี้ ช่วงช่วงค่ำๆไม่ก็เย็น
เออ ตอนนี้เก็บได้แปดพันแล้วอะ
เก็บอะไรแหละ
เก็บได้ได้แค่หมื่นห้าเนี่ย
เก็บมึงเก็บที่อะไรได้หมื่นห้า
ตอนนี้ยัง ไม่ ตอนนี้จะครบอ่าจะเก็บให้ถึงห้าหมื่นแต่เปลี่ยนใจละยาก
อะไรไอไอ้ไอเกมต่อบล็อกนั่นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
อ๋อหมายถึงเก็บตังค์หมายถึงเก็บตังค์
อ๋อเก็บตังค์เก็บตังค์ซื้อคอมโอเค
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้จะเก็บไอ้ไอ้ ให้ได้สองหมื่นห้าแล้วพี่จะช่วยสองหมื่นห้ากลายเป็นห้าหมื่นจะซื้อคอมโคตรพ่อโคตรแม่ ราคาห้าหมื่น
แล้วคือแล้วคือปืนกูมีมีอยู่ไม่กี่แม็กแล้วซอมบี้มันเลือดเอ้ยซอมบี้ปรสิตมันเลือดหกสิบ แล้วปืนกูมีอยู่ไม่กี่แม็ก ไอ้เหี้ยแล้วปืนกูแม่งอย่างเน่าเลยยิงทีละแปด damage เอ้ยแปดแปดหรือเจ็ดวะเออเจ็ด
แล้วแล้วมันฟ้าไปครับ
เจ็ด damage
คอม อ่ะมันโหลดยังไงวะทัก
ฮะ
มันต้องใช้อะไรโหลดอ๋อมันต้องใช้เหมือนอ่ามัน มันเหมือนเกมไม่รู้ใช่ไหมเหมือนเกมอะไรวะ
อะไร
ไฟเอ็มใช่ไหม
ไม่ไม่
จี ดี
ไม่ครับในคอมเหรอ
มามาเขาวิธีการโหลดเหมือนไฟเอ็มใช่ไหมต้องไปโหลดใน
เออไม่ไม่มันมันมีมันมีเว็บของมันอะเออของของ Minecraft แท้มันก็มีเว็บของมัน
ใน Steam ปะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันเป็นดง
ต้องไปโหลดใน Steam
ไม่ใน Steam ไม่มี
ไอ้ทักโหลดใน Steam นะ
ใน Steam ไม่มี
ใน Steam ไม่
มันต้องไปโหลดผ่านเว็บมันมันเว็บเว็บของมันอะ
จริงเหรอ แต่ตอนนี้โทรศัพท์โคตรร้อนเลย
เออ
แบบโทรศัพท์โคตรร้อนอะปิ้งไก่
แต่ตอนนี้คือกูชิบหายมากกว่าแม่ง
โทรศัพท์นี้เอา
ปรสิตแม่งเป็นกอง
ตอนนี้สอง หนึ่งสเต็ก
เอาชิบปืนเอาปืนกูแจม ปืนกูแจม
เปิดมา ทีมที
เออ แม่ง ปรสิตเยอะกว่า ก็เปิด peaceful แม่งเลยเฮีย ปรสิตเยอะดีมันดีใช่ไหมเปิด peaceful มันหายเกลี้ยงเลย
เปิดเลยนะ
peaceful หมวดปลอดภัยอะ ซอมบี้หายเกลี้ยงเลย โอ้โหหายเกลี้ยงก็บ้าแล้วหน่อยถ้ำแม่งยังเบิ่มเบิ่มอยู่เลย อย่าเข้ามาโอ้โหเฮีย โอ้โหแล้วแล้วสปอร์ฟุ้งอีกโอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกิดเกิดคุยอะไรบนนั้นวะโอ้โหไอ้เหี้ยกูคิดถูกหรือคิดผิดมาเนี่ยที่ลงมอนพอลิสิก กูคิดถูกหรือคิดผิดวะ
ทำไม
ไอ้เหี้ยก็คือของกู
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือซอมบี้ฆ่าปั๊บมันจะเกิดเป็นควันออกมาแล้วควันอันนี้มันจะสปอนซอมบี้มาเรื่อย
โอเค
ๆเออ แล้วในถ้ำมีเป็นล้านไอ้เหี้ย
อีกหนึ่ง stack ได้กี่บล็อกนะ
เก็บหนึ่ง stack ได้เอ่อ
เอา ไม้หนึ่ง stack
ได้ ไม้หนึ่ง stack เอ่อจะได้เอ่อไม้แปรรูปประมาณสี่ stack วายวายเหี้ยวาย คือตอนนั้นผมผมคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง ก็คือเพื่อนถามว่าไม้หนึ่ง stack จะได้ไม้แปรรูปกี่ stack ซึ่งผมบอกว่าสี่ stack แต่ด้วยการมันก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่อง
เครื่องหมายทับไม่อยู่ไหน
โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยกูโอ้โอ้กูตอนนี้กูกูเห็นจีซัด ตอนนี้ตอนนี้กูเห็นจีซัด เออไอ้เหี้ยอย่าอย่าว่าชิบหาย เออแตก วายเหี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวแล้วตัวนี้เหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยโอ้โห กูเกิดมาในจุดไหนวะเนี่ย ภูมิกูเกิดมาในจุดที่เหี้ยที่สุดในชีวิต เชิญเชิญเพื่อนได้แต่ แต่มันต้องมี ไอ ดี Xbox ก่อนไงแล้ว ไอ ดี กูหาย
อ๋อ ไม่นะเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำ
เออได้ได้ได้ โอ้ยเหี้ยเมื่อกี้กูกูกูเจอเหี้ยอะไรบ้างวะ โอเค โอ้โห เอ่อ ว่า โอเค โอเค อืม โอเคก็เอาเป็นว่า แค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะนี่ นี่ก็เหนื่อยละ แค่นี้ก็เหนื่อยละ